คุณรู้ไหมว่า ทุกวันนี้มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ให้ส่วนลดเราอยู่ตลอดเวลา ส่วนลดจากหมอยี่หว่าที่ลดเวลาส่วนตัว เพื่อไปรักษาคนไข้
มันก็ไกลอยู่นะคะ เราต้องใช้เวลาเดินเท้าประมาณ หก กิโลเมตร กว่าจะไปถึงเป้าหมายค่ะ ค่อนข้างล้านะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เมื่อไปถึง ก็คือรอยยิ้มแล้วก็ความอบอุ่น มันเป็นหน้าที่ที่เราเต็มใจที่จะเสียสละค่ะ
ส่วนลดจากพี่เติ้ลนักดับเพลิงที่พร้อมทุกเมื่อยอมลดความปลอดภัยของตัวเอง เพื่อไปช่วยเหลือคนอื่น
ยอมรับว่าวินาทีนั้นนะครับไม่ได้คิดอะไร พอได้รับมอบหมายเราก็เข้าไปทำหน้าที่ ซึ่งมันอันตรายแล้วก็ใช้สมาธิค่อนข้างสูงมาก แต่ผมก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชีวิตคนนะครับ
ส่วนลดจากครูกฤษที่ลดเวลาพักผ่อนเพื่อไปเป็นทุกๆอย่างให้กับนักเรียน
มันก็เหนื่อยนะ แต่ก็ผมชอบ ผมว่ามันคุ้มค่าครับ การได้เห็นเด็กๆมีความสุข ได้รับความรู้ มันทำให้ผมชื่นใจครับ
ส่วนลดจากจ่าทศที่ลดความสบายเพื่อไปช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่ห่างไกล
จากสภาพที่เห็นนะครับกับการข้ามน้ำ
ไม่มีภารกิจไหนสบายหรอก แต่เราอยากทำ ทำแล้วมันรู้สึกดี ช่วยคนให้ยิ้มได้ มันก็มีความสุขดีนะครับ
และยังมีส่วนลดแสนสำคัญจากเหล่าฮีโร่อีกมากมายที่เราไม่เคยรู้เลย BAM อยากมอบส่วนลดดีๆ สิทธิพิเศษแทนคำขอบคุณเพื่อฮีโร่ของคนไทย บ้านที่ดิน คอนโด ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนลดดีๆอีกมากมาย เพื่อขอบคุณที่พวกเขายอมเสียสละเพื่อพวกเรา